สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันครับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันเสาร์นะครับที่3สิงหาคม2568ครับพี่น้อง มาพบพ้อกันตอนสายๆนะครับหลังจากที่ เอาตัดหญ้ามาให้ควายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาควายออกมากินหญ้านะครับ มื้อนี้ก็ อากาศ กำลังดีนะครับแดดแน่ ครึ้มแน่เนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่ฝนตกไป มื้อนี้ก็คาดว่าน่าสิ ตกคือเก่านะครับถ้าฮอดขวบช่วงบ่ายๆพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาพบพ้อบรรยากาศของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะคนเลี้ยงควายก็ เป็น ช่วงฤดูการ ทำไร่ทำนาเนาะพี่น้องเนาะหม้องเลี้ยงหม้องล่ามก็ เบิดไปนะครับก็ต้องนี่แหละครับบริเวณ สระนี่แหละแล้วก็ ตัดหญ้ามาให้ โบอิง กินจั่งใดก็บ่อ้วนพี่น้องคันมีหยังมาแนะนำก็แนะนำในเด้อพี่น้องเด้อ ยาบำรุงก็สีแหละหญ้านี่ก็ให้กินหลายกว่าหมู่ แต่ละมื้อ นี่คือภาพบรรยากาศ ของวิถีของคนเลี้ยงควาย นะครับนี่ หญ้ากองโตๆให้กับ พวกเด็กๆนะครับ ในยุคที่ราคาควายยัง บ่ทันได้ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็สู้ต่อไปนะครับ ตัวนี้เขามาให้ 5,000พี่น้อง ประมาณปีกว่า ให้ 5,000 ขายขี้ดีกว่าพี่น้อง <laughs> ขายขี้ได้หลายกว่า 5,000เนาะเอาจังไดก็สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กับในยุคสมัยที่ ราคางัวราคาควายตกต่ำนะครับก็เลี้ยงไปนี่ล่ะพี่น้องเนาะ จังไดก็มัน เฮาได้เฮ็ดมาแล้วนะครับ ได้เฮ็ดได้เลี้ยงมาแล้ว จังไดก็สู้ต่อไปนะครับ นอนในคอก ยุงบ่กัดเด้นี่พี่น้องกัดบ่เข้า <laughs> นอนในคอกบ่อิง หญ้าคือหลายกว่าหมู่แท้ว่าเฮ้อ พุ่นน่ะ กินข้าวบางใหญ่หนึ่ง ปลาทองไห้ทองหน้าทางมันก็แลๆคึมๆมาอีกแล้วพี่น้อง คาดว่า4 โมง5 โมงแลงนี่ดึงลงอีกมื้อนี้ จังได้กะ ฤดูมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันละ ฤดูฝนฝนก็ตก ฤดูฝนฝนบ่ตก นั่นละมันแปลก มักเตี้ยเตี้ย โอ้ยเบิ่งมา พอแล้วไปยำหญ้าเนาะ กินดีๆ อย่าไปยำอย่าไปยำ ลมวอยๆแล้วพี่น้อง ลมวอยๆ แดดออกแน่บดแน่นะครับ เป็น ภาพบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับวิถีของคนเลี้ยงควาย จังใดก็ฝากช่องในเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องมา กด ถูกใจหรือคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายนำ ก็ สิดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เลี้ยงควายอยู่หรือพี่น้องที่กำลังเฮ็ดงานอยู่ ทางเกินทางไกล จากบ้านเฮาไปเฮ็ดงานนะครับก็ทักทายพูดคุย คอมเมนต์มาทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะบ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังบ่ว่าสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ตาม นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน ให้มีแฮงสู้งาน ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าจังพบพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกสิลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีครับ